อี อี ซี Square เสริมพลังเยาวชนสร้าง อี อี ซี สอง Young Leader เยาวชนแกนนำรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนวัตกรรมมุ่งสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางธัญรัตน์ อินทร รองเลขาธิการสายงานพื้นที่และชุมชน และสายงานเพิ่มประสิทธิภาพองค์กร สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพอ เป็นประธานเปิดโครงการเสริมศักยภาพเครือข่ายเยาวชนสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี Square ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง มีครูและเยาวชนจาก หก โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า ห้าสิบ คน โดยนางธัญรัตน์ อินทรเน้นย้ำให้เด็กๆรู้จักโครงการสำคัญของ อี อี ซี เพื่อพร้อมปรับตัวและพัฒนาทักษะรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตและนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นและพัฒนาตนเองสู่นักนวัตกรเพราะอนาคตเมื่อเทคโนโลยีเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในกระบวนการผลิตย่อมส่งผลต่อการจ้างงาน การจ้างแรงงานไร้ฝีมือจะลดลง แต่จะเน้นบุคลากรที่มีสมรรถนะตรงกับเทคโนโลยีและกระบวนการผลิตที่เปลี่ยนไป สิ่งสำคัญคือความคิดสร้างสรรค์การออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์จะเป็นสมรรถนะที่มีความต้องการสูงมากในอนาคต สำหรับโครงการ อี อี ซี Square ได้ดำเนินการพัฒนาเยาวชนต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและศักยภาพเยาวชน อี อี ซี Square ให้เป็นเยาวชนแกนนำระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมเพื่อป้องกันปัญหาจากสิ่งแวดล้อมมากกว่าการแก้ไข ซึ่งมีกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการเกษตรและใช้นวัตกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าณศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องและการศึกษาดูงานที่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ไอ จังหวัดระยองพร้อมกับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมายกระดับผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ อี อี ซี เพื่อให้เยาวชนได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ซึ่งครูและเยาวชนให้ความสนใจอย่างมากและพร้อมจะนำประสบการณ์ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการไปขยายผลคิดริเริ่มโครงการเพื่อพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไป
สิ่งที่ผมประทับใจในโครงการนี้นะครับ คือการที่ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ อี ซี ไอ ที่นี่นะครับ คือผมได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาแทนที่คนในโรงงานนะครับ ผมก็เลยคิดกับตัวเอง แล้วก็ผมก็เลยอยากกลับไปศึกษาเรื่องการเขียนโค้ด การพัฒนาหุ่นยนต์ แล้วก็การซ่อมบำรุงหุ่นยนต์นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องหุ่นถูกหุ่นยนต์แย่งงานทำนะครับ ผมจะได้มาเป็นคนพัฒนาหุ่นยนต์เองนะครับ
สิ่งที่ผมได้รับจากกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตวิถีชีวิตร่วมกับธรรมชาติ แล้วก็การอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยไม่สูญหายไปและทำให้ให้ธรรมชาติเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับเราได้เป็นนานๆครับรวมถึงข้อมูล จากการอบรมในการศึกษาในครั้งนี้ครับผมก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยนำไปเผยแพร่กับพี่ๆน้องๆรวมถึงบุคคลรอบข้างที่ผมรู้จักครับผม
การที่ อี อี ซี เข้ามาใน สาม จังหวัดของเรานะคะ ช่วยตอบโจทย์ด้านนวัตกรรมการผลิตที่ยั่งยืน การเกษตรที่มีความแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางการเดินทาง เวชสำอางค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์การกินการดื่มค่ะ แล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้สร้างงานให้กับผู้คนในประเทศทำให้มีรายได้มากขึ้น มีมีนวัตกรรมต่างๆ ที่เข้ามาใหม่มากขึ้น ช่วยในความสะดวกสบายค่ะ